โซ่ตกอยู่แล้วนะคุณปู่ ไปยังไป เดินหน้าไหมลูกพี่ ยกโซ่นะ ดึงโซ่ไปเลย เออ ดึงโซ่ไป ไป ไปอีก พอ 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 โอเค พอ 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 พอแล้ว รถอีกอยู่ว่ะ อีกวะ โอ้ย ยกอีกอยู่ เบี่ยงมาทางไหนเนาะ เบี่ยงเบี่ยง เบี่ยง ว่า หลายคน ขึ้น ขึ้น ว่า ค่อยๆ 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 พอ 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 วาง วาง อีกจักหน่อยนะ อีกหน่อยนะ นิดเดียว พอ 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 อีกวะ อีกวะ ลงดู ลงดู ต้องไปอีกเด้ เนี่ยกัน ต่อไปเด้อ ไม่ใส่แล้ว อีก อีก โอ้ อยู่แล้ว จักหน่อย จักหน่อย ลงอีกจักหน่อย อีก อีกหน่อย เดินหน้าอยู่บ่ เดินหน้าจักหน่อยวะ เหยียบไม้ เดินหน้าจักหน่อยดู เดินหรือถอย ถอยดูลูกพี่
มันตรงปะ
ถอยดูถอยหน่อย
มันลงไหลมันจะนั่น
นะ มันยังบ่ฮอด มันซื้อมาทางบุญ เอาเข้าในสินะ เออ
ไปพวกไปพวก
นี่ไง
ไปวะไปพวก
โอ้หลายพูดลงยังไง ลงยังไงลงมาเนี่ย
วันนี้มากดทั้งพี่วันเนี่ย
เอาไป
เอามาริมพี่ ยับแขวมาริมทั้งพี่
มาหอดแล้วบัวมาหอดแล้วเอามือมากด
มาเอามาเออมาริมพี่
กดข้างนี้
เออเดี๋ยว
เอาอีกหน่อยนึงหน่อยเดียว
เอาเขาในหน่อยนะ
อีกหน่อยพูด ไอ้กดเข้าไปอีกหน่อยนึง
เห็นบ่ กดลงกดลงจังหน่อย เออ มาตรงแล้วโอเค
มาแล้วพูด เขาวะ
มันซื้อมาเบิ่งกันนะ ดึงไม่ดึงเขี้ยไม่กัน
ไม่อันนี้
ไปได้ไปเลย
มันใกล้สอดแล้วเหลือแต่คอพี่ ปล่อยจังหน่อยนะ ละจังหน่อย อ๋อ กดไหมกดเข้าไหมกดลงไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะฟัง
เดี๋ยวจะฝ่าตอกเออเดี๋ยว กดลงอีก มันบ่ลงไหมลูกพี่
มันบ่ลง
มันว่าเข่าหู้
มันต้องห้องไม้ปูไม่ได้สิเขา
มันเดี๋ยว มันต้องห้องใหม่ทั้งไตใหม่
เอาออก ห้องไม้มันบ่เพีย
อืม
เอาลูก
ลงไป เอามือจิ้มเข้าไปเนี่ยกดเข้าไปหน่อย กดลงเลย กดลายข้างนอกหน่อย กดขอเทิงไหมลูกพี่ เอาเทิงไหมเออเทิงเทิงเออ เออเอาไปนั่นละ มันต้องเอาเข้าไปทางหุ่นจังหน่อย เข้าไปทางหุ่นหน่อย ใส่ซื่อนะ บอกว่าไว้เทิงว่าแมนไว้นี่เอาไว้นี่
ตัวใต้ตัวใต้
ไว้ใต้ไว้ใต้ ว่าแมน
ลงอีกหน่อยนึง
นี่ไว้นี่ เออนั่นละ กดลง
กดลง
กดลงกดลง กดลง
เออ
ตอกตอกพอกัน
ไม่ไหววะ ไม่ออกมา
ลายจักหน่อย ลายจักหน่อย คลายมือจักหน่อย กดลงสินะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวกัดเดี๋ยว
มันบ่เข่ามันตาย
กดลงสินะพี่
บ่เข่า
เออมาตอก
ไม่ได้ น้อยเดียว
มันเข้ามาในโพด ต้องห้องใหม่ๆเตี๋ย
เดี๋ยว
ไม่ได้
เดี๋ยว
เข้าในโพด
ไม่ถอยหลัง
เออพอเอาใหม่เข้ามาเอาใหม่เข้ามาก่อน กดลงไปหนูพี่ กดลง กดลง ลงอีก ลงอีก บ่ลงบ่ลง บ่ลง ต้องเอาลงอีก บ่ลงกดเข้าไป
ได้ ขึ้นไปว่ามันมา
เออตีดูสิกันตีดูแบบนี้
บนต้องเอียง
เอาลงอีก
เอ๊ะก็ได้
เออตีดูยังกันแบบนี้
อ๋อก็ได้ยังได้ที่เราอยู่ ก็ได้แหนะ
มันบ่ได้มันบิดเลยลูกพี่
ฮะ
มันบิดบิด มันบิด คอใต้มันบิด
ห้องไม่หนาไม่แหมมันเขามาในมันก็ผมตรงนี้หนาไม่บ่เที่ยง
วางลง กดบานนี่ เดินหน้าหน่อยหน่อย
อ๋อขนาไม่มันห้องเอียงมันเอียงมันก็บ่ผิดมันตรง
ตอกมาเลย
ฮะ
ตอกมาเลยเขายกตีมาเลยมา กันนะ
มาแล้ว
มาอยู่มาอยู่ยายกัดมาอยู่
มาอยู่เด้
มาอยู่มันหนังแนน
เนี่ย
ค่าขี่เสื่อมมัน เบิดกำลังแล้ว ปล่อยยังไงลูกพี่
ทำไป
บ่ละยังไงเนี่ยละมันเข่งโพดละยังไงมันเข่งโพด เออดีเลยบ้านนี่
เอาวะ
เขาพอแล้ว มันเข่งโพดมันเลยขัดกัน เอาเลย
ว่าถ้ามันบาดแล้วพ่อมา
มันจำละตี
มันจำไปเลยถ้ามันจำมาเดินเหลือจำแล้ว
หัวมันติดหัวบาดแล้ว
สลักมันสั่น
มันสั่น
ดูดิ โอ้ มันจำแล้ว จำแล้วท่าน แต่ว่าทางมันบ่ถึง
แต่ว่ามันไกล
โซ่นี่ละ 500
คุ้มค่าแฮง โซ่ 500 คันบ่เอา กูเอาเลย 500
บ่เอา เอาเลย 500 ติ คุ้มค่าเลยติ
มันบ่แรง บ่เอาดู กูบ่เอาโลด
โอเค จบภารกิจเรียบร้อย พี่น้องเด้อ พู้น ภารกิจไปถมสาซะก่อน ตอนนี้ภารกิจเอาโซ่ต่อโซ่ซะก่อน ที่บ่หลุดอีกบ่ลูกพี่ ฮะ มันก็มินที่บ่หลุดอีกติ ไป เดินดีๆ เด้อคุณปู่เด้อ ตามดูโซ่ด้วยเด้อ น่าจะหลุดฝั่งนี้แหละ เราตามดูภารกิจคุณปู่กันนะพี่น้องนะ เอาคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ